สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Neuro P Talk นะครับนะฮะ episode ที่ สิบห้า นะครับนะฮะประเด็นวันนี้นะครับก็จะเป็นคำถามที่พบได้บ่อยนะครับ ก็คือเอ๊ะเราจะช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยดีไหมนะครับนะฮะนะฮะแล้วก็เพิ่มไปเพื่ออะไรนะครับนะฮะ จะเป็นยังไงลองไปติดตามดูนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่พบได้บ่อยนะครับ ว่าหมอนะครับนะฮะขอยาเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองหน่อยนะฮะนะฮะอาจจะ มีอาการมึนหัวนะครับ หรือว่าเวียนหัวหรืออะไรเงี้ยนะครับ การเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยดีไม่ดีอย่างไรนะครับนะฮะ ก็เวลาถามเนี่ยหมอก็อาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะยาอะไรล่ะครับที่มันช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้นะครับนะฮะแล้วก็ คำถามตามมาเนี่ยว่าอ้าวแล้วจะเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยเพิ่มไปเพื่ออะไรนะครับนะฮะ ก็ อันนี้ตอบแบบสรุปสรุปก่อนเลยนะครับหนึ่งถามว่าเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไหมนะฮะได้นะครับนะเราเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้นะครับนะมียาช่วยนะครับ อันที่สอง ก็มีนะครับนะฮะมีมียาที่มันช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองนะครับ คำถามที่สามก็คือ เพิ่มแล้วได้ประโยชน์อะไรไหมนะฮะอันนี้ก็นั่นนะสินะครับ นะฮะทำไมต้องเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองด้วยนะครับนะฮะมันได้ประโยชน์อะไรนะฮะ ทีนี้ก็สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือปกติเนี่ยนะครับระบบเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยนะครับมันก็จะสูบฉีดมาจากหัวใจนะครับนะฮะแล้วก็ สมองก็เป็นอวัยวะที่นะครับ มีเลือดไปเลี้ยงเนี่ยนะครับเทียบกับ ปริมาตรนะครับเนื้อเยื่อเนี่ยถือว่ามากที่สุดนะครับเพราะสมองเนี่ยต้องใช้พลังงานแล้วก็ใช้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงนะครับนะถือว่าเป็นอวัยวะอันดับต้นๆเลยที่ ถ้า หมายความว่าถ้าเลือดไปเลี้ยงเนี่ยนะครับ ขาดช่วงชั่วคราวเนี่ยนะครับนะฮะเนื้อสมองมันจะมีโอกาสที่จะเสียแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียถาวรนะครับนะฮะ ทีนี้เนี่ยวิธีการตรวจเลือดไปเลี้ยงสมองนะครับก็มีตั้งแต่ว่าการตรวจอัลตราซาวด์หัวใจนะครับนะฮะดูว่าหัวใจเนี่ยมันบีบตัวดีไม่ดีนะครับ อันที่สองก็คือหลอดเลือดส่วนที่ส่งต่อมาจากหัวใจนะครับหลอดเลือดใหญ่บริเวณทรวงอกแล้วก็เป็นหลอดเลือดที่ ส่วนต้นคอนะครับนะฮะเพื่อดูว่าเลือดมันไปเลี้ยงสมองได้ดีไม่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันที่สามก็คือตรวจเช็คกับ ตัวหลอดเลือดในเนื้อสมองเองโดยตรงนะครับนะฮะว่าสมองเวลาส่งเลือดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการไปเลี้ยงสมองส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสมอง กลีบหน้านะครับกลีบขมับนะครับกลีบข้างกลีบหลังอะไรเงี้ยนะครับนะมันก็จะมีเลือดไปเลี้ยงซ้ายขวานะครับนะฮะ ทีนี้ลักษณะแล้วผลการตรวจการไหลเวียนของเลือดในสมองนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับการตรวจการไหลเวียนของเลือดในสมองเนี่ยเราก็จะใช้หัวอัลตราซาวด์คือคลื่นความถี่สูงนะครับนะฮะ ตรวจโดยการผ่านจุดต่างๆของกะโหลกศีรษะนะครับเช่นบริเวณตาแล้วก็บริเวณขมับหรือว่าบริเวณท้ายทอยนะครับนะฮะ ลักษณะ เลือดที่มันจับได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆว่าลักษณะเป็นคลื่นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนะฮะก็ ถ้าเลือดมันไหลเวียนได้ดีนะครับก็มันก็จะมีลักษณะคลื่นเวฟที่ค่อนข้างดีแล้วก็อัตราการไหลเนี่ยปกตินะครับนะถ้าหลอดเลือดตีบเนี่ยนะครับอัตราของเลือดที่ไหลเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือลักษณะของคลื่นเวฟปกตินะครับของหลอดเลือดใน ที่ไปเลี้ยงบริเวณ เนื้อสมองนะครับนะฮะ ก็จะมีว่าเวลาหัวใจบีบตัวเนี่ยนะครับอัตราการไหลเวียนเลือดมันก็จะขึ้นนะครับแล้วก็พอหัวใจคลายตัวเนี่ยอัตราการไหลเวียนของเลือดมันก็จะลดลงแต่ว่าก็หัวใจบีบใหม่นะครับก็จะขึ้นใหม่แล้วก็ลงใหม่อันนี้เป็นวงอ่าคล้ายๆว่าเป็นตามการบีบตัวของหัวใจนะครับ ทีนี้เนี่ยปกติของหลอดเลือดของสมองเนี่ยนะครับมันก็จะมีการปรับตัวนะครับ ขยายแล้วก็หดตัวนะครับตาม แรงดันนะครับก็คือชีพคล้ายๆว่า ความดันของหัวใจเวลาเลือดบีบบีบตัวมานะครับนะฮะ ทีนี้เนี่ยในระดับความดันที่ปกติเนี่ยนะครับนะฮะประมาณคนเราความดันปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นเลยก็จะประมาณสักเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับนะฮะพออายุเยอะขึ้นเนี่ยก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแต่สังเกตว่าพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยความดันก็จะสูงขึ้นอันนั้นก็ว่าเป็นผลรวมของหลอดเลือดที่มันมีแรงต้านทานเยอะขึ้นผนังหลอดเลือดที่ความยืดหยุ่นมันลดลงนะครับความดันเราก็จะขึ้นนะฮะ ทีนี้เนี่ยโอเคความดันขึ้นก็โอเคหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนะฮะแต่ทีเนี้ยพอเกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเช่นยกตัวอย่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับหลอดเลือดเนี่ยนะครับมันก็จะมีการตอบสนองด้วยการ ถ้าความดันเริ่มสูงขึ้นนะหลอดเลือดมันก็จะมีการเริ่มหดตัวลงนะครับนะฮะ พอมันถึงเริ่มหดตัวลงจนถึงระยะหนึ่งที่มันเริ่ม ปรับตัวไม่ไหวเนี่ยนะครับนะฮะหลอดเลือดมันก็จะขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นการตอบสนองของ หลอดเลือดนะครับถ้าความดันต่ำลงเนี่ยนะครับหลอดเลือดมันก็จะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มความดันต่ำก็คือหมายถึงว่าเลือดอาจจะไปเลี้ยงสมองได้ลดลงหลอดเลือดมันก็จะมีการขยายตัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับจนถึงจุดหนึ่งที่ต่ำมากแล้วเนี่ยนะครับหลอดเลือดมันก็จะขยายตัวจนไม่ไหวละนะครับมันก็เลยหดตัวลงนะครับนะฮะอันนี้ก็โดยปกติเนี่ยถ้าความดันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติเนี่ยหลอดเลือดมันก็จะมีการนะครับหดตัวขยายตัวเนี่ยนะครับตามระดับความดันปกตินะครับ นะ ทีนี้เนี่ยคำถามตามมาก็คือเอ๊ะเราจะเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันจะช่วยอะไรนะครับนะฮะจริงๆต้องบอกก่อนว่าคนเราเนี่ยนะครับ เนื้อสมองเนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้นนะครับมีปัจจัยเสี่ยงไม่ว่าเป็นปัจจัยทางโรคประจำตัวหรือว่าปัจจัยทางพันธุกรรมก็ตามนะครับนะแต่ละคนพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย นะมันก็จะมีการสะสมของโปรตีนที่มันผิดปกตินะครับนะทำให้เนื้อสมองเนี่ยมันเกิดการเสื่อมหรือว่าฝ่อเร็วขึ้นซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าการเพิ่มเลือดเองเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรในกลไกของเรื่องของโปรตีนที่มันผิดปกตินะครับนะฮะอันนี้มันก็เป็นไปตามวัยไปตามความเสื่อมนะครับฉะนั้นการเพิ่มเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยลดในแง่ของคนไข้ที่ กลัวว่าจะเป็นสมองเสื่อมหรือว่าพวกอัลไซเมอร์นะครับนะฮะ อันที่สองเองแม้แต่ ระบบหลอดเลือดเองเนี่ยนะครับนะฮะนะครับซึ่งโอเคเราอายุเยอะขึ้นผนังหลอดเลือดมันก็มีความเสื่อมมีความยืดหยุ่นลดลงนะครับหรือเรามีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นจากเบาหวานนะครับนะฮะความดันไขมันเนี่ยนะครับ นะฮะก็มันก็จะทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นลดลง นะครับนะฮะ ก็มันจะทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันเริ่มเสื่อมนะครับนะฮะผนังเริ่มเสื่อมมันก็จะคล้ายๆว่าผนังหนาขึ้นนะครับนะฮะ หรือว่ามีคราบไขมันหินปูนเยอะขึ้นนะครับหลอดเลือดตีบนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับแม้ว่าการเอาง่ายๆคือตรงจุดกว่าก็คือเราก็ต้องป้องกันไม่ให้หลอดเลือดนี่มันเสื่อมเร็วนะครับเลือดมันก็จะไปเลี้ยงสมองดีอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับนะฮะฉะนั้นแล้ว การที่หลอดเลือดมันไม่ดีเนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นผลทำให้เลือดมันไปเลี้ยงสมองเนี่ยลดลงเองแล้วก็บางจุดเนี่ยก็ถ้าหลอดเลือดมันเสื่อมเยอะตีบเยอะเนี่ยมันก็จะมีการขาดเลือดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มาของโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพวกหลอดเลือดอุดตันจากลิ่มเลือดนะครับนะฮะก็อาจจะทำให้เนื้อสมองบางส่วนเนี่ยนะครับที่หลอดเลือดอุดตันเนี่ยมันเสียไปนะครับนะฮะ ฉะนั้นจะสังเกตว่าแม้ว่าเราอยากจะมียาที่มันจะไปเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ช่วยลด นะครับ นะ การที่มีสมองขาดเลือดหรือว่าลิ่มเลือดอุดตันได้นะครับนะฮะฉะนั้นอันนี้เนี่ยประเด็นหลักๆคือมันต้องอยู่ที่ว่าเราต้องพยายามควบคุมความเสี่ยงไม่ให้มี ความเสี่ยงเบาหวานความดันไขมันหรือว่าสูบบุหรี่ นะครับนะฮะ ก็จะลดโอกาสที่หลอดเลือดจะไม่ดีแล้วก็จะทำให้ เลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่ดีเนี่ยตามมาได้นะครับฉะนั้นจะสังเกตว่าแม้ว่าการที่เราจะพยายามที่จะเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยลด โอกาสที่จะเกิดสมองขาดเลือดได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาหลอดเลือดตีบเนี่ยนะครับเลือดมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับก็คือเร็วขึ้นเนี่ยยกตัวอย่างอันนี้คือด้านซ้ายนะครับ อันนี้ด้านซ้ายเนี่ยหลอดเลือดตีบเนี่ยตรงนี้หลอดเลือดตีบนะครับเวลาเราวัดโฟลเลือดมาเนี่ยนะครับเลือดมันก็จะ ไหลเวียนเร็วกว่าปกติ นะครับนะ ในขณะที่หลอดเลือดที่ไม่ตีบเนี่ยนะครับนะฮะโฟลเลือดก็จะปกตินะครับช้านะครับเนี่ยอันนี้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับเซนติเมตร per วินาทีนะครับ ในขณะที่ ถ้าเป็น หลอดเลือดตีบเนี่ยอาจจะขึ้นไป หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับซึ่งมันไม่ได้แปลว่าดีนะมันแปลว่าหลอดเลือดมันตีบเยอะแล้วก็ทำให้เลือดมันไหลเวียนเร็วนะครับ ภาวะบางอย่างนะครับที่อาจจะช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้นะครับหรือยาบางอย่างนะครับเช่นพวกยากระตุ้นหัวใจยาความดันยาที่ทำให้หลอดเลือด หดตัวนะครับซึ่งอันนี้จริงๆมันก็ มีใช้บ้างในกรณีที่ความดันมันต่ำจากหัวใจบีบตัวไม่ดีหรือว่ามีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับหลอดเลือดมันมีการขยายตัวนะครับฉะนั้นยาที่ช่วยกระตุ้นหัวใจแล้วก็ พยุงความดันนะครับทำให้หลอดเลือดหดตัวเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้นะครับแต่ นะครับเราจะใช้คำว่าแต่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยสมองมันก็จะมีการปรับตัวให้ ยาหรือว่า สารต่างๆที่มันมีผลเนี่ยมันไม่มีผลกระทบกับระบบไหลเวียนในสมองมากนักอาจจะมีผลเฉพาะในช่วงแรกแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสมองมันก็จะมีการปรับตัวอย่างรูปที่โชว์มาแล้วนะครับ ฉะนั้นยาพวกนี้เนี่ยต่อให้เพิ่มกระตุ้นให้หัวใจบีบตัวหรือเพิ่มความดันนะครับเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อสมองเลยนะครับก็คือมันไม่ได้ช่วยอะไรทำให้เนื้อสมองมันดีขึ้นหรือว่าแม้ว่าหลอดเลือดสมองจะไม่ดีเนี่ยนะครับ นะในระยะยาวเนี่ยมันก็จะไม่มีผลเพราะว่าสมองมันก็จะมีการปรับตัวนะครับ อันที่สองก็คือภาวะความดันในสมองสูงนะครับความดันในโพรงกะโหลกเนี่ยสูงเช่นยกตัวอย่างบางคนอาจจะมี โรคประจำตัวบางอย่างนะครับนะฮะ กินยาบางประเภทนะครับโดยเฉพาะพวกยาฮอร์โมนทั้งหลายเนี่ยนะครับนะฮะ นะครับ การที่มีการติดเชื้อในสมองหรือว่ามีก้อนในสมองเนี่ยมันก็จะเป็นการ ทำให้ความดันในโพรงกะโหลกเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับฉะนั้นหัวใจมันก็ต้องพยายามบีบตัวนะครับไปเลี้ยงสมองมากขึ้นมันก็เลยจะทำให้ความดันเพิ่มขึ้นแล้วก็เหมือนพยายามจะผลักดันให้เลือดเลี้ยงสมองเพิ่มขึ้นแต่ นะครับเหมือนกันนะครับการที่ มาเลือดเพิ่มจากความดันในโพรงกะโหลกสูงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเนื้อสมองหรือว่ามันก็ไม่ได้เป็นการช่วยทำให้เนื้อสมองมันดีขึ้นมันเป็นแค่ภาวะที่มันชดเชยเพราะว่า ความดันในสมองสูงเนี่ยหัวใจก็ต้องบีบตัวแรงขึ้น อันนี้คืออาจจะเป็นภาวะที่อาจจะต้องกังวลมากกว่านะครับก็คือภาวะที่อาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองลดลงนะครับนะฮะอันแรกเลยก็คือภาวะหัวใจเนี่ยที่ทำงานลดลงนะครับอาจจะเป็นด้วยเช่นยกตัวอย่าง หัวใจเนี่ยมีการขาดเลือดนะครับทำให้การบีบตัวของหัวใจลดลงหรือว่ามีลิ้นที่ผิดปกตินะครับนะฮะหรือกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันทำงานลดลงนะครับนะฮะมันก็จะทำให้บีบเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยลดลงนะครับนะฮะ แล้วก็ทำให้ความดันโลหิตเนี่ยมันลดลงนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็คือการใช้ยาลดความดันโลหิตนะครับนะฮะ ในปกติเนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้นอย่างที่บอกนะครับความดันมันก็จะสูงขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยการกินยาความดันเนี่ยก็ต้องมีการปรับให้ขนาดมันเหมาะสมกับความดันโดยเฉลี่ยทั้งวันนะครับปัญหาคือบางครั้งเนี่ยบางทีเรามาโรงพยาบาลเนี่ยนะครับความดันเราอาจจะสูงขึ้นบางช่วงนะครับหรือบางช่วงยกตัวอย่างเช่นเราหลับพักผ่อนไม่พอนะครับหัวใจทำงานหนัก นะครับหรือว่า มีอะไรกระตุ้นทำให้ หัวใจเราทำงานมากขึ้นชั่วคราวนะครับความดันมันก็ขึ้นชั่วคราวนะฮะบางครั้งเราอาจจะได้รับยาลดความดันเพิ่มนะฮะแต่ทีเนี้ยพอหัวใจกลับมาทำงานปกติแล้วนะครับนะพักผ่อนหลับสบายแล้วเนี่ยบางทีความดันในระยะพักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับฉะนั้นการกินยาลดความดันเนี่ยจะต้องมีการติดตามระดับความดันต่อเนื่องเพื่อดูว่ายาที่เรากินเนี่ยมันทำให้ความดันเราไม่สูงเกินไปหรือว่าไม่รวมถึงไม่ต่ำเกินไปด้วยนะครับนะฮะการใช้ยาความดันที่อาจจะ หลายตัวเนี่ยนะครับนะในระยะยาวเนี่ยก็คืออาจจะต้องมีการติดตามความดันแล้วก็มีการปรับลดโดสให้มันเหมาะสมนะครับเพราะว่าบางทีพอผู้สูงอายุเนี่ยการตอบสนองของฮอร์โมนมันลดลงนะครับความดันมันก็อาจจะลดลงเองตามวัยด้วยนะครับนะฮะ ฉะนั้นแล้วยาความดันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ถ้าใช้เยอะเกินเนี่ยนะครับเลือดมันก็จะไปเลี้ยงสมอง ลดลงนะครับ ที่เหลือก็คือมันก็เกิดจากหลอดเลือดตีบอย่างที่บอกไปแล้วนะครับด้วยโรคประจำตัวหรืออายุเนี่ยผนังหลอดเลือดมันอาจจะมีการหนาตัวแข็งตัวแล้วก็ มีคราบไขมันหินปูนเกาะก็อาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ลดลงนะครับนะฮะเพราะว่าขาดน้ำเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับอันนี้ก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ลด ครับวันนี้ก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับนะฮะก็คือเอาจริงคือยาที่ช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยนะครับนะฮะมันอาจจะมีแต่ว่ามันใช้ในภาวะที่หัวใจทำงานลดลงหรือว่า ช่วงที่ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับนะฮะระบบไหลเวียนของเลือดไม่ดีนะครับนะฮะอย่างไรก็ตามการใช้ยาเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยนะครับมันไม่ได้ช่วยระบบหลอดเลือดหรือว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้เนื้อสมองเนี่ยมันกลับมาดีขึ้นนะครับนะฮะส่วนใหญ่ที่บอกว่ากินยาแล้วก็ช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยยังไม่มีผลชัดเจนกับการทำงานของสมองหรือว่า ทำให้เนื้อสมองกลับมาดีขึ้นนะครับนะฮะสิ่งที่ต้องระวังมากกว่าก็คือภาวะที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองลดลงนะครับนะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามการทำงานของหัวใจนะครับแล้วก็ ดูระดับความดันให้เหมาะสมนะครับแม้ว่าจะกินยาลดความดันแล้วก็ตามนะฮะต้องมีการติดตามความดันต่อเนื่องนะครับนะฮะ โอเคครับแล้วก็พยายามอย่าให้เป็นโรคทางหลอดเลือดนะครับนะครับ ความดันโลหิตสูงนะครับเบาหวานนะครับไขมันนะครับหรือว่าการสูบบุหรี่นะครับถ้ามีก็มันจะเป็นผลทำให้หลอดเลือดไม่ค่อยดีแล้วก็เลือดไปเลี้ยงสมองลดลงตามมานะครับนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็อาจจะขอเพียงเท่านี้นะครับนะฮะโอเคขอบคุณครับ